แม่สวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะหนูนุ้ยขอบคุณนะคะวันนี้เราจะเข้าโรงงานไปทำ product หลายๆอย่างไปดู product ใหม่ที่จะ ออกมาสู่สายตาประชาชนจะเดี๋ยวแม่อุ้มจะขึ้นไลฟ์ปักตะกร้าให้ วันนี้อาจจะไปจัดโปรอะไรดีๆรอนะคะรอติดตาม นัดแม่เจ้าของโรงงานไว้ แล้วบอกเมนว้ายพี่เฟิร์สตาโตหล่อมาก อุ้ยคุณบอยทำไมร้องไว้แปลก <laughs> พี่บอยติดใจละสิหล่อไหม ใครอยากทำก็ทักหาพี่เฟิร์สได้เลย
ทักหาได้เลยเดี๋ยวเฟิร์สจัดโปรให้
พูดน่ะเนาะคนมีผัวเป็นเจ้าของขี้หนุ่มขี้หนีก มีขี้หนุ่มขี้หนีกสัวยากจังสิล่ะ อุ้ยผู้ชาย ไม่ใช่ค่ะมีแฟนมีแฟนหัวอย่าหัวดังเข้ามาหยิบสิรุดน้อง เข้ามาหยิบจะหลุดนะคะลูกชายดิฉัน อย่าสูญแม่ความสวยสิย้อย หน้าย้อยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าความสวยมื้อนี้ก็ต้องยอมรับอยู่ว่าผู้จัดการทำให้เสกให้นะคะวันนี้ เราจะเข้าประชุมแบบธรรมดาไม่ได้เราจะต้องเข้าประชุมแบบไม่ต่างคือแปลกพิสดาร กว่าบ้านกว่าเมืองเขา จมูกสวยอยากทำให้พี่แต้มเราไปทำไหม พี่แต้มหนูก็อยากทำอ่ะ แล้วก็อยากดึงหน้าอยากจีตาโอ้
ทำถ้าถ้าแม่แม่ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สไปให้กำลังใจข้างเตียงเลย
ไว้กลัวมันเห็นหน้าปวกเราตอนที่เรายัง
เดี๋ยวเฟิร์สจับมือไว้จนกว่าจะเสร็จ
before and after ไม่จริงค่ะมันจะถ่ายอันนั้นค่ะถ่ายแบ็กเมย์เราค่ะ มันจะถ่าย before and after ตอนเราทำ แน่ๆเลย อย่าทำแต่ผัวมาให้อยากทำแต่ผัวมาให้ทำมันเป็นปัญหายุคผัวเนี่ยแหละพี่แต้มคอยบอกว่าคุณฉันต้องใช้หน้าตาแล้วฉันหน้าตาไม่เห็นหุ่งขับรถเพราะอะไร เพราะว่าหนังตาฉันมันตก ฉันต้องทำสองชั้นมันบอกก็ไม่ต้องขับไงเดี๋ยวหาคนขับรถให้ ประกาศจะเอาคนขับรถเป็นผู้หญิงทีนี้ใครเขาจะมา ลูกเต้ากันยากลูกเต้าเด้าด่าคอยกันยากค่ะขี้หนีกน้ำแฟนเขาอยากเห็นน้องยูทำบ้างคงสวยเลือดรอถ่ายหนังเสร็จ ให้คุณยูเขาไปทำแน่นอนทั้งตาทั้งหมู คุณเฟิร์สก็คุณเฟิร์สเถอะ คุณเฟิร์สก็จะทำหนีอีกหลายเวอร์ชันทีเนี้ยพอคุณยูไปทำ คุณเฟิร์สก็จะทำอีกเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ทำหนีน้องไปอีก ทำปากเลยทีเนี้ย
ไม่ทำ
เฮ้ยแต่ว่าปากดูดีขึ้น
งาน
เหมือนยกจมูกเนี่ยขึ้นเหมือนปากมันขึ้นเองนะทุกคน เหมือนพี่ตั้มเลยดูในเนี้ย เหมือนตั้มพี่รุ่นก่อนอุ้ย อุ้ยผาดพิ้งหัวหน้าวงเกี่ยงไก่ยี่สันเป็นเข้ามาตบปากแล้วแม่เลยตั้มก็ไม่ได้สั่งจากแม่นะเวลาไลฟ์สดด่าคนจำ
พี่ตั้มกับช้ำด้วยกัน
พี่ตั้มน้ำไหลหาดกันหรือเปล่าเรา ผู้บริหารวงเกียงไก่อีสานศิลป์กินสมกินเซลหล่อคนดีดีสุด อยากเห็นน้องยูตอนดำจมูก กับตาว่าว่าคงสวย คงเหมือนแม่นี่แหละพี่แต้ม ลูกไม้คงหล่นไม่ไกลต้นอุ้ยถ้าไปทำแล้วเหมือนแกฉันบอกลูกฉันไม่ต้องทำ สวัสดีค่ะขนาดคอยใส่แอปแอปอะไรที่แก้มแดงเถอะวะแต่งหน้าแล้วดูหน้าแดงเนาะ สวัสดีนะคะ ตามไปที่โรงงานค่ะวันนี้ดิฉันจะไปจัดโปรอะไรดีๆไหม หรือจะไปทำอะไรจะไปเปิดโปร product ใหม่ หรือว่าจะอะไรรอติดตามนะคะ สวยกว่าแม่ อืมกะย่องให้เขาแล้วต้องให้เขาแล้วเนาะหุ่นเขาก็ได้ ผิวเขาก็ได้กลัวเฮ็ดจุบุจุบุอยู่สู คนแม่มเฮ็ดจุบุอยู่งามได้แม่อีหลี แม่งามกว่าอีเฟิร์สขาวขาวสู นี่ ดู เฟิร์สเขาเป็นคนขาวค่ะ ดู ดูค่ะ โอ้ผู้ชายอะไรขาวเนียนเนีย แต่กดคนแขนออกนี่มึงเอ้ย
แม่เฟิร์สไปแหวกอยู่บิ๊กว่าให้แหวก
ไปแบกออก ทำไมก็ชอบมีผู้หญิงมีขนล่ะ
ว่ารู้ เพราะว่า
ชอบให้เมียมีขนเหรอบิ๊ก แต่ผิวบิ๊กก็ดีคือคนเหนือเนาะเขาดีแบบดีดีต่างจากเขาเพราะว่าดีลุ่มขนอะ ลุ่มขนละเอียดเวอร์
มีโครงการสร้างวิตามินฉีดแล้ว
ว่าเราก็อยากกินอันนั้นเนาะ น้ำเงี้ยวน้ำหยัง
มื้อนั้นลาบเหนือ
อยากกิน
อัน ยูกิบ่ถ่าเอามือยูกิไปหานั่นล่ะ
งามได้เมียคนอย่างย่องเจ้าของก็เป็นเนาะกะย่องรถแล้วเนาะกะย่องข่อยน้ำแน่สัวเห็นว่ากระไดคนข่อยบ่งามลูกข่อยสิงามบ่ ไข่ดีบ่ เออไข่ดีนะเนี่ย แต่ ปากเจ้าไม่ค่อยดียายเออกินกาแฟอุ้มรักแล้ว อ่าสิ่งที่ช่วยได้ก็คือทำให้จ่อยลงนะคะแต่ว่าไม่ช่วยเอาหมาออกจากปากได้ <laughs> ผัวบอกว่าบอกมันเอาหมาออกจากปากมันน้ำแนว ไม่ได้ค่ะยังหมาเหมือนเดิม <laughs> อันนี้คือธรรมชาตินะคะสวยค่ะแม่อุ้มขอบคุณค่ะเออกะงามในเมียละจ้ะอุ้ยมีตังพูดดีนะเนี่ยเข้าไป เล่นเกมชมซีโอแล้วจะได้กาแฟไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม อยากได้คำชม <laughs> ฮ่าฮ่าว่าซั่น ลอยคนมาย่องจากของสิแจกกาแฟพี่น้อง โอ้ย สัวหลายเนาะ บางงามหลายจนเอากาแฟลอยคนมาย่อง บางงามจังไหนสร้างจากไหนนั่งอยู่นี่เขาจะงอนนะคะ
บ่ได้เด้อ
พูดผิวพรรณละเมียดละไม่ สะอ่อนเบื้องหน้าเบื้องจมูกป้า คนเนี่ยมางามจะสูไปเฮ็ดกันนะงามคือเขา แต่งตัวสวยมากแม่อุ้มวันนี้ใช่ค่ะเราจะไปเจอหลายๆคนนะคะเจอผู้ใหญ่เจอ อะไรผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่บ้าน
สิเจอบ่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่นั่นหมู่นี่เห็นไหม
เออ
ข้องเก่าผู้ใหญ่บ้านข้องเก่า เฟิร์สก็สวยขึ้นมากเออพูดดีมีเหตุผล
เออพูดดีมีเหตุผล
บ่สวยจังไดไปทางไหนเขาผู้ชายโหวตมาสั่น ชะนี่ถอยหลังเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแฟนเขาไม่ให้ออกบ้านนะอย่าพูด
เออเออ
เขาแฟนเขาไม่ให้ออกบ้านไปกับดิฉันนี่ดิฉันไม่มีเพื่อนไปนะแล้วคุณยุก็บอกทำไมไม่เพื่อนไปกับหนู ของหนูไปซ้อมให้พ่อพาไปของแม่มันต้องทั้งทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างมันต้องมีตัวช่วยถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรด้วย พ่อทำงานตรงนี้ไม่ได้ อืม
จังน้อยก็แยกร่าง
ใช่ค่ะ พนักงานเราน้อย บริษัทเรามีมีน้อยๆใช้น้อยๆไปนานๆ
ต่อยากไปใหญ่
ใช้สอยอย่างประหยัดพนักงานของเรา
มาเลยค่ะห้างานก็ได้ค่ะ
เลิศผู้ใดอยากได้สร้างแต่งหน้าอยากได้ผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัวค่ะแย่งชิงกันเอากับของ น้องเฟิร์สจะสวยแข่งน้องอยู่แล้วนะ พี่ส้มโอ คือทำทำหลายซีรีส์เลย มามา
อันนี้ซีรีส์ที่สามเป็นเทคนิคโอเพน
มาอวดน้อง นั่นใครอยากได้ติดต่อน้องเฟิร์สเลยค่ะใครอยากทำจมูกทรงนี้ อ่าคลินิกกับมีพร้อมได้พี่น้อง อยากจอยกับมี กินกาแฟกินกาแฟไม่พอ
กาแฟอุ้มลา
ถ้าสมมุติว่าไขมันมันยังอ้วนยั่วอยู่ไปดูดไขมันต่อได้อีก
ไปดูดไข่ออกอีก
เลิศเปิดคลินิกอีกใช่ปะเนาะ เปิดคลินิกหมอฟันกันนะวะ
ซัมแม่นี่แม่เปิดได้สบาย
เปิดกันนะวะ อยากเปิดให้หมอฟันอะไรอย่างเงี้ย ญาติญาติแม่มันเปิดให้หมอฟันน่ะ
อ๋อ
ก็คือให้หมอฟันมาอยู่ให้ จัดฟันเนี่ยใต้ข้างล่างคอนโดไหมจัดฟันแบบใสแบบอเมริกาอะไรเงี้ย เลิศบ่อุ้ย product ใหม่ของ วาย เค เค สมัยกรุ๊ป จะเปิดคลินิกหมอฟันค่ะ เลิศ ไปเรียนเพศไปเรียนนั่นท่านตะท่านบ่
บ่ทัน
บ่ท่าน เอาหมอมาอยู่ก็ได้ลูกก็เป็นพยาบาลแต่ว่าได้เกี่ยวกันกับอัน คุณหมอหมอฟันเลยแต่ว่าเป็นหยัง
โอ้ยแต่มันเป็นพยาบาลแม่เปิดดีกว่า
เปิดอะไร
ความงามดีกว่า
ไม่ไม่อยากยุ่งกับนาง
เขาก็จะได้
บอกตรงๆฉันไม่อยากยุ่งกับลูก ฉันขี้เกียจ control ไม่งั้นก็แบบมันจะฮุบหมด ไม่เหลือแบบแม้กระทั่งจะจ่ายค่าคลินิกล่ะ มันไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ทำงานร่วมกับลูกดีกว่าฉันเห็นแล้วค่ะ
แต่ค่าใช้จ่ายมันหลาย
เปิดสถานพยาบาลอย่างนี้เหรอ
ใช่
เปิดได้นะ บอละค่ะอ่ะเท่าทำเท่าที่มึงทำให้รอดก่อนมึงพนักงานกี่คน เนาะกาวว่าหันไปพุ่นแต่ว่าน่าทำนะ ฮ่าฮ่าฮุบหมด อยากทำร้านอาหารยังแบบก็อยากทำเลย แต่ว่า ใครล่ะจะอยู่ให้ พ่ออยากเปิดร้านลาบใต้คอนโดพะนะ
เลิศ ผู้ใดจะไปลาบให้
เล่าแม่แล้วว่าเราลาบเสียบ เจ้าสิอยู่สันติพ่อไงสันดอก ท่านไปเฮ็ดเปิดอยู่อุดรก็ มันไม่ใช่เมืองใหญ่อะถ้าเปิดก็เปิดกรุงเทพอย่างเงี้ย แล้วทำแบบร้านแบบดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทำลาบทุก ภาคอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วนี่ถ้าชอบขนมจีนจะทำขนมจีนบุฟเฟ่ทุกภาค ใครทำน้ำเงี้ยวเก่งก็มาเอาสูตรมาจะซื้อสูตรหรือไม่ก็มาเป็นแม่ครัวให้สักแมตช์ นะแม่ครัวกิติมศักดิ์ เนาะ <laughs> ไอเดียนี่คือเลิศเถอะว่า สวยค่ะไม่ว่านี้ไปไหนแม่อุ้มเข้าประชุมค่ะแม่อุ้มไปโรงงานนะ บ่เสียติเนี่ย มันมาดบ่คือบ่นั่นบ่
มันว่าคือ
นั่งให้คือก่อนปล่อยคนหลายคนกันแล้วบ่เสียว่าเป็น ซี อี โอ ค่ะ เป็นอีหลี อีแก่ที่เป็น center แปลออกมาแล้ว ผัวบอก ซี อี โอ แปลว่าอีแก่ที่เป็น center เป็นได้ทุกอย่างอ่ะ เป็นแม่บ้านเองด้วยทำงานบ้านเองด้วย ดูแลลูกผัวครบ ออกทำงานเองด้วยค่ะ ได้เวลาออกทำงาน เมื่อวานก็ทำงานทั้งวัน วันนี้ก็ทำงานทั้งวัน ส่วนของลูกงานลูกก็คือให้สามีรับผิดชอบ เพราะลูกก็จะออก พรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ต สามีก็ไปกับคุณลูก
แม่ว่าข้างเฟิร์สสัตว์เหรอ
ไม่ใช่คุณทำจมูกขึ้นไงแล้วมันดึง แต่มันมันน่ารักกว่าเดิมนะ อย่าทำยาวเลยจะเป็นมะม่วง
บอก
คุณต้องเอาตรงนี้อ๋อให้เหนียงตรงนี้มันยุบแล้วมันก็จะ
อันนี้ต้องพามันยุบอีก
ต้องรอเหนียงยุบก่อน เฟิร์สสวยจังกะที่สุดแล้วเนาะอืม
เป็นแบบแบบ
ใครแต่ผมมาเงาขั้นใส่วิกเข้าไปแล้วมันเอ้ยที่สุด ถ้าท่านเขาสิมีแฟนมีหยังบ่ท่านเขาบ่งามมีหลีก็ได้สวัสดีน้องแซมค่ะขอจอเข้าใจมาป่ะ ร่วมเดินทางไปโรงงานด้วยกัน รู้สึกว่าไม่แจ้งเตือนใช่ไหม จะไปเติมตะกร้าด้วยตะกร้าหายไปเยอะ ของหมดนะคะ ของหมดไปไหนกันไม่อุ้มไปโรงงานนะคะ พี่เก่ง ไปโรงงานนะคะ ไปประชุมไปวางแผนงานก่อน ประชุมวางแผนงานของแบรนด์อุ้มรักนะคะ คือได้เข้าไปโรงงานไกลแท้บ้านข่อยอยู่ไกลโรงงานพี่น้องบ้านข่อยอยู่แจ้งวัฒนาโรงงานอยู่คลองเก่า ใดๆก็คือขับรถไปเองไม่ได้ จอดมาเรื่องเกิ้งอยู่นั่นแหละ สามีก็ต้องไปงานกับลูก เราทำงานเองกันไม่ไม่ได้ให้คนอื่นดูแลนะคะ แต่ดิฉันอาจจะประกาศหาคนขับรถพร้อมเลขาอยู่
ครับพ่อ
ยังไม่ได้โอนใช่ไหมเฟิร์สโอนให้พ่อก่อนเนี่ย ยืมก่อน
พอส่งเลขบัญชีมา
ไลฟ์สดอยู่พ่อเดี๋ยวแม่โอนให้เฟิร์สได้ยืมเงินผู้จัดการพี่น้อง ยืมอีกเนี่ยจากหาเงิน
โอ้ยมีแต่พ่อที่อยู่แม่แล้วล่ะ
ซีโอแม่ยังก็ยืมเงินว่าผัวกับโทษที่เอาเงินสัวไลฟ์สดอยู่เดี๋ยว เอาจังสี่พี่น้องหอดโรงงานปุ๊บ เดี๋ยวใครจะขึ้นไลฟ์ตอนไหนเดี๋ยวไปดูก่อนไปจัด อาจจะจัดจัดโปรหรือว่าได้โปรเจกต์ใหม่ก็จะจัดจะวางโปรเจกต์ใหม่เลย เข้าไปคุยงานกันก่อนเข้าไปดูลาดเราท่าทีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ตอนแรกว่าจะไปนะเมื่อวานเมื่อวานนี่ข่อยไปเฮ็ดธุรกรรม เกี่ยวกับบริษัทนี่แหละ ทั้งวันฮอดทุ่มหนึ่งกับเลี้ยวเออ แล้วต่อไปก็จะลุยงานเยอะเพิ่มมากขึ้น อาจจะแม่อุ้มอาจจะไม่ได้ไลฟ์แค่ในตอตออย่างเดียวนะคะ อยู่ในบ้านบ้านฝาด้วย เข้าไปตามเด้อ คนอะไรก็ไม่รู้ทำสถิติไลฟ์ทั้งคืนทั้งวันคอยเป็นแม่ค้าน้ำเนาะทำเป็นพนักงานขายเองด้วย ไม่ใช่แค่ดูแลในส่วนบริหารบริหารไม่พอยังต้องขายเองด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกตะกร้าตะกร้าก็ถือว่าแตกแตนนะในช่วงที่เปิดโปร เก้าจุดเก้า ไป ขอบพระคุณมากๆนะคะ กาแฟใครถึงแล้วสบู่ถึงแล้ว รีวิวให้ด้วยนะคะรีวิวในอ่าหน้าตะกร้าก็ได้หรือว่าในคอมเมนต์ที่แม่อุ้มเวลาขึ้นไลฟ์ จะ หรือใช้ดีบอกต่อกินดีบอกต่อนะคะใครอยากจ่อยลง ซี อี โอ เมื่อก่อนหนักแปดสิบกว่าตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้า นะคะ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูแต่ใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนเพราะว่าหนึ่งระบบเตาเผาเรามันพังไปตั้งแต่สามสิบห้าแล้ว คนจากห้าสิบ จัดโปรสบู่ในแม่สบู่จัดไปเมื่อ เก้าจุดเก้า ไปหนึ่งเก้าศูนย์ได้สามก้อนเลยนะไม่หาไม่ได้แล้วนะเท่ากับพาราหนึ่งก้อนน่ะ แต่ตอนนี้ TikTok เขามาเพิ่มของเราเป็นสองเก้าศูนย์ได้สามก็ยังคุ้มอยู่นะตัวเองใกล้เคียงกับพาราตัวแทนนะตัวแทนเปิดให้ตัวแทนเปิดอ่าลังละ สิบหกใบเทา หนึ่งหมื่นหกพัน สองร้อยสี่สิบก้อนตกก้อนละหกสิบหกบาทกว่า แต่ก็ต้องเปิดพาราที่หนึ่งเก้าศูนย์นะ แต่ว่ากาแฟนะคะสำหรับ ระดับ diamond กับระดับระดับ dealer ต้องทักเข้าไปที่บ้านฟ้าบ้าน วาย เค เค เด้อทักเข้าไปใครอยากเป็นระดับไหนใครอยากได้กำไรส่วนแบ่งอะไรยังไงอยู่ตรงนั้นแล้ว inbox เข้าไปหรือไม่ก็ inbox มาหาแม่อุ้มแต่ว่าถ้าใครอยากเป็นตัวแทนอยากร่วมเป็นพันธมิตรใน TikTok ก็ดึงสามารถดึงตะกร้าใน TikTok ในอุ้มรักช็อปได้หมด ทุกตัวนะคะดึงตะกร้าไปได้เลย สบู่คุมมันได้ดีมากๆหอมผิวนุ่มใช้ได้ทั้งตัวตั้งแต่เด็กห้าขวบนะคะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหม็นส้มแต่ว่าคุณค่าบำรุงจากน้ำผึ้งแท้ๆสูน้ำผึ้งแท้ๆราชินีผึ้งตัวแม่ตัวมัม น้ำผึ้งมานูก้าคือน้ำผึ้งจากราชินีผึ้งนะคะจากตัวแม่ของมัน น้ำผึ้งจากตัวเล็กตัวน้อยนี่เขาเอาไปทำยาค่ะเขาไปดองแล้ว เออไปหาดองยาดองหยัง แต่ว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งจากกันโตแม่มันนี่คือเขาเอามาทำเครื่องสำอางแล้วใดๆคือเราอัดน้ำผึ้งจริงๆเข้าไป น้ำผึ้งแท้ๆเลยคุณได้อาบเหมือนอาบน้ำผึ้งได้ล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งคือสิวหาย การันตีเลยคือตั้งแต่ฟอกครั้งแรกสิวคือคุณยุบเลยสามวันคือมันหล่นออกมาเลย แต่ว่าอ่อนโยนค่อยๆผลัดเซลล์ผิวยังเป็นธรรมชาตินะคะทำให้แบคทีเรียบนใบหน้าเราตุย แต่ว่าใครมีสิวที่หลังคุณผู้ชายสามีดิฉันสิวหายละ ผิวตัวเราจะเนียนเท่ากันเหมือนเรานอนอาบน้ำผึ้งดีให้ใช้ถุงตีฟองนะคะความเป็นน้ำผึ้งของเขาต้องใช้ถุงตีฟองเพื่อให้ฟองมันขึ้น แล้วมันจะมีความนุ่มความ เนียน ทำไมอยากขาวขึ้นคุณคะการขาวของแต่ละคนน่ะมันเท่ากรรมพันธุ์เราถ้าขาววอกก็คืออันนั้นมีสารอันตรายแล้วค่ะ ถ้ามันใสขึ้นสองเฉดหรือมันใสไม่มีสิวไม่มีฝ้าอันนั้นคือผิวที่ดี และรูขุมขนกระชับ คนที่ไม่มีสิวมีฝ้ามารบกวนก็คือคนนั้นคือผิวดีแล้วค่ะ อย่าอย่าขาวไปเกินกรรมพันธุ์เรากรรมพันธุ์เราแค่ไหนมันจะแค่นั้น อย่างมากก็ได้แค่ใส หรือดีขึ้นสองเฉดสี คือใสขึ้นไม่ใช่ว่าข้ามไปหูยขาวเป็นจูออนทิ้งที่พ่อแม่เราดำปิดปี ขอแค่มันเนียนก็พอค่ะจะบอกว่าอุ้ยฉันฟอกแล้วฉันต้องขาวจั๊วขาวไม่ได้พ่อแม่เราเท่าไหนเท่านั้นยังไม่อุ้มกับน้องยูผิวสองสี ก็เกลี้ยงในระดับผิวสองสีคือผิวเท่ากัน ไม่ได้ขาวจั๊วนี่คนขาวก็จะขาวไล่ไประดับเฉดเฟิร์ส เฟิร์สถือว่าเป็นคนผิวขาว ในระดับขาวขาวเหลืองขาวอมชมพูขาวอะไรแล้วแต่ของแม่อุ้มคือผิวกลางๆผิวสี น้ำผึ้ง ออกไปทางจะไม่แล้วก็ไม่ได้ดำแล้วก็ไม่ได้ขาวเขาเรียกผิวสองสี แป้งจะอยู่ที่เบอร์ศูนย์สองแล้วจะบอกว่าจะทำแป้งออกมานะคะ
โอ้
ไปคุยโปรเจกต์ว่าดิฉันจะทำแป้งออกมาคืออุ้มรักจะเป็น cosmetic แล้วในกลุ่ม cosmetic ของเราจะเป็น อุ้มรัก cosmetic แล้วต่อไปในกลุ่มของเกษตรสินค้าอ่า แม่ครัวแม่อุ้มจะอยู่บ้านฟ้า วาย เค เค ที่เป็นภาษาไทยนะคะคุณเชียงหมึกแห้งปลาเส้นทุกอย่างมาครบแล้วเดี๋ยวแม่จะขึ้นไลฟ์ที่บ้านฟ้าไปตามที่บ้านฟ้ากันเลยกุนเชียงเจ้าเก่าเจ้าเดิมเขาทำให้แล้วนะคะไปอ้อนวอนแล้วทำให้สัปดาห์ละสองร้อยแพ็คได้ไหมอ่ะ คือเป็นคือเขาทำเองทำสดใหม่ทุกวัน เขาก็ไม่รับปากเราเพราะไม่ใช่เครื่องไม่ใช่โรงงานใหญ่ แต่ทำแล้วกินแล้วอร่อยหมูล้วนไม่ต้องใช้น้ำมันใช้น้ำลงไปแล้วก็เอาลงไปทอดก็คือโอ้โหอร่อยแล้วหมูล้วนๆไม่มีความหวาน ไม่หวานกลมกล่อมใครที่เคยกินคุณเชียงคุณอยู่แล้วจะติดใจไปตามที่บ้าน วาย เค เค ภาษาไทยแต่ วาย เค เค อ่า วาย เค เค Smile Group ตัวนี้คือเป็นในกลุ่มของ cosmetic คุณเข้าไปสั่งได้เป็นกาแฟเป็นอ่า อ่า สบู่เซรั่มโอ้ยมันจะออกมาหลายอย่างทั้งน้ำมหัศจรรย์พันลึกอย่างของข่อยน้ำ boost เซลล์จาก แก่ๆของเราให้มันย้อนวัยถึงสิบปี อ่าทุกคนจะกินคอลลาเจนต้องไปชงคอลลาเจนมาใช่ไหมคุณเฟิร์สชงคอลลาเจนมาปุ๊บอ่าส่งขวดนี้เราเต็มท้องแล้วอยากกินวิตามินซีไปส่งวิตามินซีอีกสักทีหอดพันมิลลิกรัม อยากกิน astaxanthin ไปชง astaxanthin มาอีก อีก
แต่อันนี้ของของเรามันมันมันรวมทีเดียวอยู่ในซองหนึ่ง
เต็ม รวม บำรุงสายตามีเรตินอลด้วย ต้องกินวันละสองซอง boost เซลล์ให้ได้สองซองแล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปมันจะ เฟี้ยวแล้ว รสชาติของน้ำผลไม้ที่แท้จริงไม่มีน้ำตาลเอาผลไม้ของเขามาทำจริงๆจะเป็นรสองุ่นจะเป็นรสแตงโมจะเป็นรสพริกรสอะไรน้ำพันอะไรก็แล้วแต่จะเป็นธรรมชาติจากผลไม้อ่ารอติดตามแล้วก็มาร์คทองคำพันสูตรพระนางคลีโอพัตตา กระชับรูมขนขาวขึ้นในครั้งเดียวที่ เกลี้ยงขึ้นเลยใครจะออกงานแบบเร่งด่วนสามารถมาร์กได้อันนี้คือเราไปดูโปรเจกต์นี้แล้วก็กันแดดผิวเนียน ลงไปแล้วไม่ต้องลงรองพื้นอีกก็ได้ คือเนียนเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สุภนันท์ขอบคุณ